โอ้อยากกอด หนูอยากกอดพ่อจ๋าหนูหนาวแรงหนูหนาวแรง โอ้หนูหนาวแรงหนูอยากกอดพ่อจ๋าหนูอยากกอดพ่อจ๋าค่ะหนูอยากกอดไปกินหญ้าโอ้ฉลาดมากไอ้อ้วนไอ้อ้วนโอ้ยอ่ะพ่อแกะให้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  โอ้ยจังแม่นเนาะแม่แม่ค่ะเบิ่งดูค่ะ ความฉลาดของเด็กอ้วนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ด้วย สวัสดีค่ะกันโอ้หนูอยากกินหญ้าค่ะพ่อจ๋าหนูนั่งเลย โอ้ยหนอจอบหลอยจนได้ มานั่งกินตรงนี้มามาผิงไฟด้วยมา สวัสดีเช้าวันพระเช้าวันจันทร์ค่ะแม่แม่น้องนางอากาศหนาวมากเช้านี้สิบหกองศาค่ะทางไหนหนาวบ้างเนาะก็เลยพาลูกมานั่งผิงไฟค่ะแม่แม่ค่ะ อ่าวันนี้เราไปทำบุญตักบาตรมาด้วยขอแม่แม่ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะมาทางนี้มาลูกมา เอออยากกินหญ้าก็อยากกินเนาะ <laughs> อุ้ยอดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหว แม่แม่ขาไอ เตาที่พังไปนะคะก็เป็นอย่างที่ทุกท่านคิดเลยค่ะ <laughs> ถามว่าใครเป็นคนทำนะคะก็ยังตามหาคนทำไม่ได้นะคะ <laughs> อุ้ยแม่แม่ดูขาหลังของอ้วนนะคะ สั่นเลยค่ะ ถึงแม้จะตุมุแต่ก็สั่นนะคะ <laughs> เอออ้วนอ้วนอยากนั่งโอ้เขาอยากนั่งบอก นั่งผิงไฟแหละเนาะอุ้ยแล้วดูท่า <laughs> ท่ายืนกิน <laughs> อ้วนทำไมน่ารักแท้ละลูกหืม เออเก่ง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 คนเก่งแล้วนะ อืมนั่งอย่างนั้นปวดขานะนั่งดีๆไหม นั่งดีๆไหมดูแต่ละท่าค่ะ <laughs> ดูแต่ละท่า <laughs> โอ้ย สิบหกองศาค่ะแม่แม่ต้องห่มผ้าให้อ้วนก่อนนะคะเพราะว่า อากาศหนาวจริงๆค่ะ อืม เอออย่ามาใกล้ๆพ่อจ๋าอากาศหนาวต้องอยู่ใกล้กัน เออเออนอนกินเลยนอนกินเลย อืมผิงไฟไปด้วยค่ะขยับเตาเขาอีกไหมคะ เออ อืมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารู้เตาอยู่ เอออ้วนหนาวเนาะอืมผิงไฟไปด้วยกันเลย <laughs> จะได้อุ่นๆเอาไออุ่นให้เด็กอ้วนนะคะ ในตะกร้านะคะมีขนุนกับมีกล้วยค่ะแม่แม่ อ่าหม่ำๆเลยถูกใจยามเช้าเลยค่ะ โอ้โห <laughs> ตาปริบๆเลยนะ
เออ
ได้กินแล้วตาปริบๆเลย
เดี๋ยวพ่ออุ่นๆให้ลูก
เออเพราะพอเอาไออุ่นไอให้น้องนางด้วยนะ โอ้ ไม่คิดว่าจะมาหนาวขนาดนี้ค่ะโชคดีที่ ไม่มีลมนะคะแม่แม่วันนี้แต่หนาวมากค่ะหนาวมาก อ๋อเขาปวดอืดเขาปวดอืดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออลุกก่อนลุกก่อนลุกอืดก่อนอืม อืม สั่น อืม ขาสั่นเลย แม่แม่ดู ดูนะคะ น้องนิกถ่ายให้ดู ขาสั่น ดูขาหลังนะคะ ดูตรงเนี้ยค่ะ ขาสั่นเลยเห็นไหมคะ หนาวจริงๆนะคะ แม่แม่หนาวจริงๆค่ะ โอ้ย อันนี้ตื่นมาใส่ กลับมาจากวัดคือรีบใส่ชุดให้ลูกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ใส่ชุดให้เขาประมาณ เกือบชั่วโมงได้เลยค่ะ แม่แม่อันนี้ตอนนี้ถ่ายคลิปวิดีโอช่วงประมาณแปดโมงนะคะ อืม นะคะ แล้วก็แบบประมาณนี้เลยค่ะ แม่แม่เย็นนะคะ เย็น เกาย่องเกาย่อง <laughs> โอ้ยดูหม่ำๆค่ะ ขอบพระคุณคุณยายเบนมากๆเลยนะคะ คุณยายสนับสนุนหญ้าไว้ให้เด็กๆ ในส่วนของน้องนางกับพ่อแสนก็ให้เขากินไปเรื่อยๆอย่างนี้ละค่ะ แม่ๆ กินทั้งหญ้าทั้งเอ่อหลายๆอย่างรวมกันนะคะ อืม ถูกใจเนาะ ดูกินกล้วยแล้วถูกใจเลย เออ ให้เขากินก่อนนะคะพ่อจ๋า ผิงไฟด้วย ไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าหนาวจริงๆนะคะ แม่ๆ ดูค่ะ เด็กน้อยตุ๊ปุ๊อยู่ค่ะ <laughs> หนาวจริงๆนะคะ ทางไหนหนาวร้อนยังไงอัปเดตกันได้นะคะ แม่ๆ เออ จะไปเอาหญ้าอีกนะเนี่ย กินตรงนี้ให้หมดก่อนลูก เออ จะได้อุ่นๆ น้องนางจะได้อุ่นๆนะ ไม่คิดว่าจะกลับมาหนาวอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยร้อนมากเลยค่ะ แม่ๆ พอมาตอนนี้ อุ้ย มาหนาวคักหนาวแน่แท้เนาะ <laughs> หนาวคักหนาวแน่เลยนะคะ อืม ไปเอาหญ้าอีกแล้วได้นั่นพ่อจ๋า <laughs> อันนี้กินให้หมดก่อนลูก เออ น้องนางกินตรงนี้ให้หมดก่อน เออ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ยืนผิงไฟด้วย
เอาอย่ามาใกล้ๆลูกมาใกล้อุ่นๆจะได้อุ่นเออ
อืม จะได้อุ่นๆ เออ ใกล้เกิน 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 <laughs> เออ
อย่างนั้นแหละ
ตรงนี้แหละลูก ตรงนี้แหละ เอ้ย เตานี้ก็ใครทำพังก็ไม่รู้นะคะ ยังหาคนทำไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ตำรวจยังจับโจรไม่ได้นะคะ <laughs> คุณตำรวจยังจับหาโจรทำเตาพังไม่ได้นะคะ ตอนนี้
ดูสั่น
เออ สั่น เพราะว่าเย็นไงตาอ้วน นี่ถ้าไม่ได้ห่มผ้านี่แย่เลยนะคะ อ่า กินต่อไม่รอใครแล้วจ้า <laughs> อย่าใกล้ไฟเกินลูก เขาก็หนาวเนาะแม่แม่ค่ะ เรายังหนาวเลย โอ้ ตอนนี้แปดโมงยังยังสิบหกองศาอยู่อะค่ะแม่แม่ <laughs> เอาอะไรลูกระวังโดนเตานะ <laughs> เออเขาก็อยากมายืนกับพ่อจ๋าแหละเนาะคนเขาหนาวแล้ว คนเขาหนาวแล้วแม่ก็ยังหนาวเลย อืม กินต่อไม่รอใครแล้ว
มามาเดี๋ยวเรากำลังกายก่อนแล้วมา
ใครทำเตาพังเนี่ยหากระตังมาให้แม่ด้วยนะ <laughs> อ่ายืดเส้นยืดสายไปหน้าบ้านหน่อยปะออกกำลังกายหน่อยเนาะลูกเนาะปะ
มายืดเส้นยืดสายก่อนแล้ว
เออ อู้ดูค่ะแม่แม่ ลมเย็นเลยแดดเพิ่งจะออกแต่ว่าเย็นมากนะคะ <laughs> แดดนี่เพิ่งจะออกช่วงแปดโมงเองค่ะแม่แม่ค่ะ ก่อนหน้านี้นี่อู้ยอึกกระทึกครึกครื้นมากเลยนะคะ ครึ้มมากเลย แดดออกก็ไม่ใช่ว่าจะเย็นเลยนะคะ ยังห่อนอยู่ค่ะ <laughs> โอ้ยังหนาวอยู่ค่ะแม่แม่ อืม แม่แม่จะได้ยินเสียงพระสวดนะคะพอดีวันนี้วันพระเนาะ เอออยากกินอะไรล่ะลูก เอา <laughs> ไม่ไปไม่อยากไปเออไม่ไปก็ไม่เป็นไรลูกมา อยากไปกินที่บ้านเพราะว่าที่บ้านมีของกินเยอะไง <laughs> มา
เอายืดเส้นยืดสายก่อนบนสูง
บืดบืดก่อนบืดบืดให้แม่แม่ดูก่อนโอ้โหออกกำลังกายก่อนเนาะเออ ออกกำลังกาย <laughs> เขาอยากกินหญ้า
สวยยัง
สวัสดีค่ะแม่แม่ด้วย โอ้ย <laughs> ขอบพระคุณผ้าห่มสวยๆจากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่เล็กท่านสนับสนุนผ้าห่มให้น้องนางมีสองผืนค่ะแม่แม่ แต่ว่าอีกผืนหนึ่งเนี่ยไว้กลัวเปื้อนนะคะอ่าไว้ให้น้องใช้ผืนนี้ก่อนค่ะ อีกผืนหนึ่งก็ไว้ใช้ในอนาคตต่อไปนะคะเผื่อพอแสนหายตกมันได้ใช้งานด้วยกันเนาะนะคะ อ่า ไปทางไหนล่ะนั่น <laughs> หมุนหมุนระวังโดนเตานะ เออเอาเอา อูนั่งลงเลยโอ้โหนั่งลงเลยผิงไฟนะลูกนะโอ้ คนเก่งอยากผิงไฟ <laughs> เฮ้ยอยากผิงไฟหรือว่าสนใจอะไรในตะกร้าก็ไม่รู้นะคะ เออแม่ว่าน่าจะในตะกร้าซะมากกว่า <laughs> เออ มีพอยขาหลังมาข้างหน้าด้วย ระวังระวังเหยียบตะกร้านะคะอืมคอหายไปไหนล่ะเนี่ย เอ๊ะใครขโมยคอลูกนางไปหรือเปล่า งามเอ้ยโยนเข้าปากเลยมันถือใจค่ะ อืม อืมแสบเนาะ เอ้ยคือแสบแต่ล่ะ ดูขาหลังค่ะแม่แม่ <laughs> ต้องต้องเอาขาหลังขัดเถิบมาข้างหน้าเพราะว่าเอ่อ ช่วงสะโพกเนี่ยน้องจะใหญ่นะคะอืม พอแล้วบอ เออดึงผ้ามาข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวหนาวแล้วเนี่ย นี่ก็จะใส่ให้เขาก่อนนะคะใส่ผ้าให้เขาก่อน ให้อุ่นกว่านี้ก่อนค่ะแม่แม่สักเก้าโมงก่อนค่อยจะ ค่อยจะแบบว่าเอาออกนะคะเพราะว่าตอนนี้ยัง ยังหนาวเย็นมากเลยนะคะ เรายังว่าเรายังได้ใส่เสื้อกันหนาวเนาะแม่แม่ค่ะ
ทิ้งไฟก่อนสู้ก่อน
เออลูกๆก็ยังว่าแหละนะคะ เขาจะยกขาโชว์อะไร โอ้ย ระวังระวังโดนเตานะพ่อจ๋า อยากเตะอยากโชว์บริหารขา โอ้อยากกอด หนูอยากกอดพ่อจ๋าหนูหนาวแรงหนูหนาวแรง โอ้หนูหนาวแรงหนูอยากกอดพ่อจ๋าหนูอยากกอดพ่อจ๋าค่ะ หนูอยากกอดไปกินหญ้าโอ้ฉลาดมากไอ้อ้วน ไอ้อ้วนโอ้ยอ่ะพ่อแกะให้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  โอ้ยจังแมนเนาะแม่แม่ค่ะเบิ่งดูค่ะ ความฉลาดของเด็กอ้วนนะคะ เอออ่ะอ่ะพ่อพ่อแกะมัดออกให้หน่อยก็ได้นะเขาต้องใช้เท้าช่วย เอาไม่ให้หนูไม่ให้หนูไม่ให้ <laughs> ด้วย เออไปกินด้วยกัน ได้ของกินมากินคนเดียวยังไงแบ่งกันด้วย อยู่กันสองคน เอออ้าวไม่ให้พ่อแสนอีกเหรอ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะแบ่งกันนะ แบ่งกันแบ่งกัน ให้พ่อจ๋าแบ่งสิพ่อจ๋าแบ่งให้ <laughs> พ่อแสนไม่กล้าแย่งลูกค่ะแม่แม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อแสนไม่กล้าแย่งไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้นะให้น้องนางไปเออ เอ้ยเนาะน้องนางนี่เนาะ ฉลาดจริงๆนะคะแม่แม่ ดูพ่อแสนขอ <laughs> เออเอาไปเหยียบกินคนเดียวดูค่ะ <laughs> ดูเหยียบไว้เหยียบไว้ เออเออพ่อแสนได้แล้วพ่อแสนได้แล้ว ไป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 
กินแบ่งกันกินคนละนิด
<laughs> อุ้ยฉลาดคักเนาะ
มาเรื่องกินบ้านเรื่องไหม
<laughs> เอาจนได้นะคะเอาจนได้ ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์ให้เด็กอ้วนด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะรีบไปตัดหญ้ากันก่อนนะคะแม่แม่เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ